สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาทำแกงเลียงกันดีกว่าค่ะ พอดีมีผักตำลึง นี่กับผักตำลึง หลังบ้านเลยนะคะ <coughs> แล้วก็มีกล้วยด้วย กล้วยกำลังจะสุกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวโชว์กล้วยสักหน่อย นี่ไง วันนี้อยากทานอะไรเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดร้อนร้อนก็เลยมาทำแกงเลียงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆตั้งน้ำร้อนก่อนนะคะ วันนี้จะทำแกงเลียงใส่ปลาสลิดนะคะ พอดี ได้ปลาสลิดมานะคะ ก็เราต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ ใส่ตัวปลาลงไปค่ะ พอดีปลาดิฉันหมัก <coughs> เกลือหมัก ผงปรุงรสไว้นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มีรสชาตินะคะ เราต้มปลาเสร็จแล้วก็เมื่อปลาสุกนะคะ ตักขึ้นมาเลย พอน้ำเดือดใส่ตัวปลาลงไปนะคะ ประมาณสัก 5 นาทีปลาก็สุกแล้วค่ะ ปลาสุกเราก็นำปลามาแกะเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แกะเตรียมไว้ก่อน จากนั้นเราระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ เรามาเตรียมเครื่องปรุงก่อนนะคะ มาเตรียมตำเครื่องปรุงนะคะ จะมี <coughs> พริกไทยดำนะคะ เราใช้พริกไทยเม็ดนะคะ วันนี้จะใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ชอบเผ็ด ใครชอบเผ็ดน้อยก็ลดได้ตามจำนวนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นสักเล็กน้อยนะคะ ดิฉันไม่ใส่เยอะเพราะว่าเนื้อปลาเราได้หมักไว้แล้วนะคะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ ปลายช้อนชา แล้วก็จะมีในส่วนของหอมแดง วันนี้ใช้หอมหัวเล็กนะคะ เป็นหอมไทยนะคะ ก็คือใช้ประมาณ ถ้าใครหัวใหญ่ก็ใช้ประมาณสัก 5 หัวก็พอค่ะ อันนี้ดิฉันใช้หลายหัวเพราะว่าเป็นหัวเล็กนะคะ ในส่วนเครื่องปรุงก็มีแค่นี้ แล้วก็ส่วนผักเครื่องเคียง แล้วก็จะมีกะปิอีก กะปิประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ส่วนผักเครื่องเคียงก็จะมีฟักนะคะ ฟักเขียวก็นำมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมหรือหั่นเป็นเต๋าหรือใครจะหั่นแฉลบก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วก็มีมันหวานนิดนึงนะคะ ถ้าหัวใหญ่ก็ประมาณสักหัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ปอกแล้วก็หั่นเป็นเต๋าหรือหั่นเป็นแฉลบก็ได้แล้วแต่นะคะ แช่น้ำเกลือเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนผักก็จะมี ใบตำลึงนะคะ ใบตำลึงแล้วก็มียอดฟักทองนิดหน่อยนะคะ เด็ดเอา ที่หลังบ้านแล้วก็มี ผักหวานนะคะ ผักหวานได้มา2กิ่ง2ยอดนะคะ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วเราเตรียมล้างผักแล้วก็หั่นผักวางไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ มาตำพริกไทยก่อนเลยค่ะ โขลกพริกไทยให้พอ ละเอียดหยาบๆก็พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดเยอะก็ได้ค่ะ หอมมากเลย เติมน้ำอีกหน่อย น้ำนี้จะใช้น้ำซุปที่เราต้มปลาไว้เมื่อกี้นะคะ เพราะว่าความหวานของปลาก็จะมีอยู่ในน้ำซุป จากนั้นก็ทยอยใส่หัวหอมลงไปเลย โขลกให้พอหยาบๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องละเอียดมากนะคะ <coughs> จากนั้นเราก็ ใส่กะปิลงไปเลย เครื่องที่เราโขลกก็จะมีอันดับแรกก็คือตำพริกไทยกับเกลือก่อนนะคะ ให้แตกละเอียดตามชอบเลย ถ้าละเอียดเยอะก็ได้ความเผ็ดเยอะนะคะ แต่ว่าใครอยากจะเคี้ยวพริกไทยด้วยก็คือตำหยาบๆนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ทยอย <coughs> ตำหัวหอมนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะทีเดียวเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะคะ เมื่อหอม ได้ที่แล้วเป็นเนื้อ หยาบๆไม่ถึงกับละเอียดมาก เราก็ใส่กะปิ ตามลงไป จากนั้นเราก็ใส่ในส่วนของ เนื้อปลาที่เราแกะเอาไว้นะคะ เอาก้างออกให้หมดนะคะ ถ้าใครจะใส่กุ้งสดก็ได้นะคะเพื่อนๆ ใครมีปลาก็ใส่ปลา ใครมีกุ้งก็ใส่กุ้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย รสชาติก็จะออกมาก็ ใกล้เคียงกัน จากนั้นเราก็บี้เนื้อปลาให้เข้ากับเครื่องที่เราโขลกเอาไว้นะคะ จะได้แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ <coughs> แล้วค่ะ เราก็ตักละลายลงไปในน้ำซุปเลยนะคะ <coughs> ฝนตก2วันสบายเลยไม่ต้องรดน้ำ ตกซะเยอะเลย2วันที่แล้วนะคะ วันนี้ก็ลดในส่วนของ พริก จากนั้นเราก็ใส่ในส่วนของ <coughs> มันไปเลยนะคะ มันหวานไปก่อน เพราะว่าค่อนข้างจะสุกยาก ใครมีฟักทองก็ใส่ฟักทองได้นะคะ หรือว่าจะใส่ข้าวโพดอ่อนก็ได้ค่ะ ผักเนี้ยแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ใส่ในส่วนของ <coughs> มันหวานลงไปแล้ว แล้วก็จะใส่ในส่วนของฟักนะคะ ฟักก็ใช้ประมาณครึ่งลูก ถ้าใครชอบก็จะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้ำฟักก็จะออกมาอีกนิดนึง หอมมากๆเลยค่ะ น้ำล้างครกลงไป ปลาสลิดที่ใช้วันนี้ก็ตัวไม่ใหญ่มากขนาดกลางนะคะ ก็ใช้ประมาณ2ตัว วันนี้ไม่มีพริกลูกโดดก็จะใช้พริกขี้หนูสวนแทนนะคะ ระหว่างรอ ฟักกับมันหวานสุกนะคะ มาเด็ด ใบผักหวานนะ เขาเรียกผักหวาน ผักหวานอะไรอะ ผักหวานป่าเหรอ มีดอกด้วย กำลังจะออกลูก เมนูนี้คือเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ มีผักหลายอย่างได้วิตามินเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ทำไม่ยากนะคะ หอมพริกไทยแล้วก็หอม หัวหอม จากนั้นเราก็เติมผงปรุงรสไปสัก1ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อย น้ำปลาสัก1ช้อนชาก็พอ เพราะว่าเรามีความเค็มจากกะปิอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยซุปก้อน เช็คดูว่าผักสุกหรือยังก็คือใช้ส้อมจิ้มเลยลงแล้ว สุกแล้วนะคะ ถ้าสุกเยอะเดี๋ยวจะเปื่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แช่น้ำปูนใส <coughs> จากนั้นก็ใส่ผักลงไปเลย ใบตำลึง ใบตำลึงที่เด็ดแล้วก็ล้างเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ยอดฟักทอง ผักที่มีอยู่ที่บ้านค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปหาไกล ชิมรสดู อร่อยแล้ว แล้วก็ สุดท้ายก็คือใส่ผักหวานลงไป เพราะว่าผักหวานจะสุกง่ายนะคะ แล้วก็ใส่พริกลูกโดดลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเป็นอันเรียบร้อย เดือดพลัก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 เลย จากนั้นก็ปิดไฟ แล้วก็ ตักใส่ชามทานกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ มีปลาเค็มทอด หรือไข่เจียวก็ได้นะคะ เวลาปรุงแป๊บเดียว แต่จะเสียเวลาตอนทำผักแค่นั้นเอง แต่ว่าแกงเลียงจะง่ายกว่าแกงอื่นๆนะคะ เวลา เครื่องปรุงก็ไม่ได้เยอะอะไร หอมพริกไทยแล้วก็ หอมหัวหอม นี่ค่ะเพื่อนๆ อร่อย รับรองแซ่บถึงใจ มีฟักแล้วก็ฟักทองด้วย มันหวานด้วยนะคะ ไปทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆหาก เพื่อนๆมีผักอยู่ก็หามาทำได้นะคะ หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ